สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับช่อง เค พี Review เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะในตำแหน่งกองหลังนะครับ เป็นโซยุนชูนะครับ การ์ดที่ผมใช้จะเป็นการ์ดซุปตา สองพันยี่สิบสอง ดาวนะครับ เลเวล สี่สิบห้า นะครับ โดยหลักๆก็จุดเด่นคือการป้องกัน หนึ่งร้อย นะครับ ความฟิต หนึ่งร้อย แถมมี speed ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ สามารถเล่นตำแหน่งกลางรับได้นะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวา แต่ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดคือเซนเตอร์ฮาฟนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะมีตอกส้นจ่ายบอลนะครับ จ่ายบอลแม่นยำ แล้วก็ตัวสำรองดาวเด่นนะครับ ในเรื่องของอท่าแพรวๆนะครับ ก็จะเป็น crossover นะครับ มาจะ turn ตีเนียน ลาโบน่านะครับ ดึงบอลหลบหลีกนะครับ การ์ดนี้พิเศษตรงที่ว่าทักษะพวกนี้นะครับ จะไม่ใช่ชำนาญนะครับ คือเป็นถึงขั้นคุ้นเคยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวแบบตัวต่อตัวนะครับ มาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการนะครับ ตั้งรับตัวต่อตัวนะครับ อ่า เราจะเลือกไปที่นักเตะฝ่ายตรงข้ามพาบอลบุกนะครับ นี่ฮะ คือตัดบอลนี่สามารถตัดได้นะครับ หรือไม่ก็นี่นะครับ วิ่งบี้ไปก็ได้นะครับ วิ่งตีคู่ไปครับ บี้ครับ นี่ฮะ ได้บอลนะครับ ทีนี้เรามาดูอ่าในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ คือนักเตะกองหลังนะครับ จะไม่มี skill หรือท่าที่ว่าแพรวๆนะครับ ที่ว่าติดตัวมานะครับ แต่ว่าก็คือจะมีท่ามาตรฐานนะครับ เป็นท่า basic มาตรฐานพวกนี้นะครับก็จะเป็นท่ามาตรฐานนะครับ ที่ว่าใช้กันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเป็นแมตช์แข่งจริงกันนะครับ